สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2566 วันนี้มาคุยกันต่อในเรื่องของวิธีการดับนะคะ ความดับ การละ การวาง การสละคืน การสลัดทิ้ง นี้ทำอย่างไรนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เรา จำฝังใจ จะได้หลุดออกไปจากความรู้สึก หลุดออกไปจากจิตใจ หรือ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการดับสัญญานะคะ เป็นการดับสัญญา เพราะว่าสิ่งที่มันจำฝังใจเราอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เราจำได้หมายรู้ เหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยกระทำ เคยคิด เคยพูดนะ มันจะถูกจดจำอยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในจิตของเรานะคะ เวลาที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวัน หรือเวลาที่เราฝึกสติ ฝึกกำหนดสติ ฝึกเพ่งฌาน หรือฝึกสมาธิเนี่ย สัญญาเหล่านั้นก็จะผุดขึ้นนะ ผุดขึ้น มีความเกิด มีความดับนะ มีความเกิดดับ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ภพเกิดดับ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา การเกิดขึ้น การดับไปเนี่ย ก็เรียกว่าอนิจจังนะ คือความไม่เที่ยง การดับไปนี่ก็เรียกว่าอนัตตานะ ดังนั้นเนี่ยสัญญาหรือเวทนาหรือสังขารหรือวิญญาณเนี่ยนะ นามขันธ์เหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีสมาธินะคะ ถ้าเรามีสมาธิเราจะเห็นความเกิดดับที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของเรา วิธีการสังเกตก็คือนะคะ ถ้าหากว่าเราฝึกสติอยู่สม่ำเสมออยู่เรื่อยๆนะ จนเป็นสัมมาสติเนี่ยนะคะ เราจะมีสมาธินะ เราจะเห็นมีสัมมาสมาธิ แม้ว่ากระทั่งถึงแม้ว่าเรา ลืมตานะ ลืมตาอยู่ดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันอยู่นะ อย่างเช่นยกตัวอย่างในขณะที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะหรือว่าเรานั่งรถไปนะ เราสังเกตตัวเราว่า มันมีความคิด บางอย่างเกิดขึ้น เรื่องราวเหล่านั้นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีต ที่เราเองก็เคยได้พบได้ประสบ และมันก็เกิดขึ้น สักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอื่นนะ สักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอื่นนะคะ ถ้าเราสังเกตแล้วเรามีสติ เราจะเห็นความเกิดดับของสัญญาของสังขารของวิญญาณ จริงๆมันเป็น เรื่องเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ว่า เอามาแยกแยะให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจนะคะเราเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราเช่นเวลาที่เรานั่งเพลินๆอยู่เนี่ยมันจะมีความคิดผุดขึ้นมานะความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาความคิดอาจจะเป็นเรื่องของเมื่อวานเรื่องของละครเรื่องของกีฬาเรื่องของลูกเรื่องของธุรกิจเรื่องของเพื่อนนะคะเรื่องของ ความสวยความงามเรื่องของที่เราเคยฟุ้งเคยปรารถนาเคยต้องการมันจะผุดขึ้นมานะถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อยู่ทั้งวันอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เรา รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะมันจะมาเรื่อยๆนะคะ บางคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิเลยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า เราคิดสารตะเราเครียดกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมมันเครียดตลอดเพราะมันมีความคิดเข้ามาตลอด อันนั้นเป็นเพราะว่าเราไม่เคยฝึกสมาธิเราไม่เคยฝึกสตินะคะไม่เคยฝึก กำลังของสติให้มีกำลังให้มี สติมีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อที่จะ มีเขาเรียกว่ามาอยู่เป็นอยู่ในวิหารธรรมมาอยู่เป็นที่เป็นทางมีเครื่องอยู่ เมื่อสติมีเครื่องอยู่เนี่ยสติก็จะเห็นนะเมื่อสติมีเครื่องอยู่ มีวิหารธรรมมีเครื่องอยู่สติจะมีสมาธินะคะจิตมีกำลังก็จะเห็นสัญญามันก็จะแยกนะมันจะแยกได้มันจะแยกมันจะเห็นสัญญามันจะเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะเห็นนามขันธ์เนี่ย ที่มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเราจะเห็นแบบนั้น มันจะเห็นแบบนั้นต้องเป็นผู้ที่ ฝึกนะต้องเป็นผู้ที่ฝึกอยู่ตลอดฝึกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฝึกอย่างสม่ำเสมอทั้งกลางวันนะคะในช่วงเวลากลางวันนี่แหละนะคะในช่วงเวลาที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละหรือบางคนอาจจะ สวดมนต์ตอนเช้าแล้วนั่งสมาธิหรือบางคนอาจจะสวดมนต์ตอนเย็นแล้วก็นั่งสมาธิสัก20นาที30นาทีเพื่อฝึกให้สติอยู่กับลมหายใจนะคะฝึกเพ่งฌาน มีฌานเป็นเครื่องอยู่ของสตินะคะ ถ้าเราฝึกมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ จิตจะเริ่มมีกำลังสติก็จะเริ่มมีกำลังนะคะเมื่อสติมีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นจิต ก็จะแยกได้นะจิตก็จะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตามความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับเนี่ยอันนั้นก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิจะมีสัมมาทิฏฐิและจิตเนี่ยจะยกได้นะจะยกให้อยู่เหนือ เขาเรียกว่าไม่ใช่ยกจะแยกนะจะแยกออกมาจากส่วนที่เป็นนามขันธ์คือเมื่อเวลาที่มันเกิด สัญญาเกิดขึ้นนะเกิดความคิดเกิดขึ้นสัญญาก็คือความคิดนะเกิดความคิด บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ จิตแยกออกมาเห็นมันเกิดแล้วก็เห็นมันดับแต่ถ้าเกิดว่า มันเผลอนะเผลอเข้าไปเป็นผู้คิดนะคะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอารมณ์รับรู้ความรู้สึกตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าวิญญาณพอมันเกิดขึ้นพอจิตมีกำลังปุ๊บจะถอยออกมาทันทีนะจะถอยออกมาเป็นผู้ดู นะจะออกมาเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูแล้วก็ มาอยู่ในวิหารธรรมมาอยู่ในฐานที่ตั้งนะคะมาอยู่ในฐานที่ตั้ง อารมณ์นั้นก็จะดับไป นะอารมณ์นั้นก็จะดับไปนะดังนั้นเนี่ยนะคะอันนี้คือกลไกการทำงานของจิตนะอันนี้คือกลไกการทำงานของจิตวิธีการ ละนะคะวิธีการดับนะมันนี่คือกลไกที่จะละแล้วก็ดับนะคะ สรุปแบบว่าฟังเอาเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ให้เราฝึก อยู่กับลมหายใจนะให้กำลังสตินี้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะคะแล้วก็เราตั้ง ความรู้สึกไว้ที่กลางหน้าผากนะคะหลีตาลงหายใจเข้า แล้วก็ตามลมหายใจมานะคะมาจนถึงกลางหน้าผากแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกก็โธนะแล้วก็ทำแค่นี้นะคะดูลมหายใจเข้าหลีตาลงหายใจเข้าแล้วก็ตามมาถึงกลางหน้าผากแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกนะคะพุทโธพุทโธทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆเมื่อสติอยู่ในฌานนะคะเมื่อเป็นพุทธานุสติเมื่อกำลังสติเนี่ยอยู่ในฌานเนี่ยนะคะมันจะเกิดอาการปิติเกิดขึ้น มันจะเกิดอาการปิติเกิดขึ้นอาการปิติเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีอาการเหน็บเหน็บหน่วงหน่วงตรงกลางหน้าผากมันจะเกิดขึ้นเองถ้าอาการ ปิติเกิดขึ้นแสดงว่าสติอยู่ในฌานนะจิตอยู่ในฌาน สติอยู่ในฌานมันจะเห็นนะมันจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในคือความคิด นะความคิดนั่นแหละคือสัญญานะมันเกิดขึ้น มันจะมีความคิดเกิดขึ้นหลากหลายเรื่องเกิดดับเกิดดับความคิดนี้เกิดความคิดนี้ดับความคิดนี้เกิดความคิดนี้ดับความคิดนี้เกิดความคิดนี้ดับถ้าเราหลงเข้าไปเป็นผู้คิดมันก็จะเกิดอารมณ์และความรู้สึกเกิดขึ้นตรงนั้นแหละคือวิญญาณนะอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์รับรู้ความรู้สึกต่างๆอันนั้นคือวิญญาณเมื่อเราเห็นปุ๊บเนี่ย เรามีสติรู้ กลับมาอยู่ในฐานที่ตั้ง นะกลับมาอยู่ในวิหารธรรม อารมณ์เหล่านั้นก็จะดับไปเองนะอารมณ์เหล่านั้นก็จะดับไปเองเราไม่ต้องไปดับเราไม่ต้องบอกฉันจะลืมเธอฉันจะลืมเรื่องราวเหล่านี้มันทำไม่ได้นะเอาความคิดไปลืมตรงนั้นมันไม่ได้นะวิธีการลืมก็คือการกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ นะการกลับมาอยู่ที่ลมหายใจก็คือเหมือนกับยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเอาอย่างไงเวลาที่เรา ส่องกระจกนะเวลาที่เราส่องกระจกเราสนใจ หน้าตาเราอยู่ในที่กระจกถูกไหมคะ ในส่วนของ ทีวีที่มันเปิดเสียงดังเราก็ไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปสนใจตรงทีวีหรือว่า ในส่วนที่เป็น น้ำ ที่มันเปิดอยู่ในห้องน้ำเราไม่ได้ยินเราก็มีสติอยู่ตรงหน้าเราในกระจกนะคะหรือว่า หมอนที่มันวางไว้เราก็ไม่ได้ไปสนใจนะในห้องนอนนะคะตู้เสื้อผ้าที่มันตั้งอยู่เราก็ไม่ได้ไปสนใจ นั่นคือเรามีสมาธิอยู่ในกระจกอยู่ตรงใบหน้าเราที่เรากำลังอาจจะบางคนอาจจะกันคิ้วบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าดัดขนตาบางคนอาจจะกำลังดูผมงอกถอนผมงอก มันจะมีสมาธิอยู่นะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้มีสมาธิเราไม่ได้ไปสนใจไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเตียงนอนหรือห้องน้ำหรือทีวีเราไม่ได้สนใจมันก็จะไม่ได้ยินนะคะเราเคยสังเกตไหมคะว่าบางทีเนี่ยเรากำลังมีความสนใจในบางสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย แม้ว่าคนอื่นจะเปิดเพลงเสียงดังหรือคุยกันเรื่องอะไรก็ตามอยู่ข้างๆเราเราก็ไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่รู้ในสิ่งที่เขาพูดเพราะว่าเรามีสมาธิอยู่ตรงหน้า หลักการเดียวกันค่ะหลักการเดียวกันกับการลืมกับการละกับการดับกับการวางการปล่อยการสลัดคืนการสละทิ้งมันคือหลักการเดียวกันนะคะก็คือเราเอาสติเนี่ยมาจับอยู่ที่ลมหายใจนะ ให้เรา นึกภาพนะคะนึกภาพอย่างนี้นะคะเวลาที่เราฝึกสติแรกๆเลยเนี่ยนะคะเวลาที่เราฝึกสติแรกๆเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับเด็กที่กำลังหัดเดินนะเด็กที่กำลังหัดเดิน เวลาที่เขาอาจจะค่อยๆก้าวเนี่ยบางทีเขาก็ล้มถูกไหมฮะเหมือนกันสติก็เหมือนกัน เวลาที่เราดูลมหายใจนะดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเนี่ย บางทีเราก็เผลอนะการเผลอออกไปการหลุดออกไปจากสติหลุดออกไปจากสมาธิมันก็เหมือนเด็กที่กำลังหัดเดินแล้วล้มลงก็ลุกขึ้นเราก็จับเด็กลุกขึ้นเหมือนกันเราก็พอเราเผลอเราก็กลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งนะ พอเผลอออกไปรู้ว่าเผลอก็กลับมาอยู่ในวิหารธรรมมาอยู่ในฐานที่ตั้งนะคะแล้วก็อยู่กับลมนะคะพอเราทำไปเรื่อยๆอย่างนี้สักพักนะคะอาจจะประมาณสัก2เดือน3เดือนนะคะการฝึกดูลมหายใจโดยการลืมตาเนี่ยจะสุดยอดเลยนะคะจะสุดยอดมากเราก็สามารถที่จะมีสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิได้นะคะ เวลาที่เราฝึกอย่างต่อเนื่อง เราก็จะสังเกต เราจะสังเกตเลยว่าโอ้เราเริ่มที่จะ เวลาที่จะพูดเราจะมีสติในการพูด เวลาที่เราคิดเนี่ยเราจะมีสติระลึกรู้ตัวว่าอันนี้เราคิดไม่ดีอันนี้เราคิดดีอันนี้เราไม่ควรคิดอันนี้เราควรคิด นะคะ หรือเวลาที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย เราจะมีสติเลยว่าเฮ้ยอันนี้เราไม่ควรทำมันไม่ถูกต้องนะมันผิดศีลธรรมนะอันนี้เราควรจะทำอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์สำหรับส่วนรวมและส่วนตัวอันนี้เป็นความสุจริตใจตรงไปตรงมาเป็นความซื่อสัตย์นะคะมันจะมีสติกำกับ ด้วยในการคิดการพูดการทำดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราฝึกสติเนี่ยนะคะ ชั่วโมงในการฝึกสติเนี่ย การลืมตาเนี่ยจะมีชั่วโมงในการฝึกสติที่มากกว่านะคะเพราะว่าการหลับตาการนั่งสมาธิดีไหมดีนะคะแต่บางคนจะง่วงนอนจะมีนิวรณ์บางคนจะมีนิมิตเกิดขึ้นแล้วก็จะหลงไปในนิมิตนะคะซึ่ง ถ้าสติไม่เข้มแข็งไม่มีกำลังมากพอก็จะออกนอกทางไปเลยนะก็จะหลงไปกับนิมิตนั้นเลยแล้วก็จะมีอัตตาตัวตนเพิ่มขึ้นก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษหรือว่ามีอัตตามีเหมือนกับเราเหนือชั้นกว่าคนอื่นเขาเรียกว่าสร้างอัตตาตัวเองมากขึ้นสร้างอัตตาตัวตนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการฝึกมีกำลังสติแบบลืมตาเนี่ยจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดลืมตาไปเลยนะคะถ้ามันจะเห็นผีก็ให้มันเห็นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันจะมีอะไรก็ให้มันเห็นด้วยตาเนื้อไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการฝึก ที่ง่ายที่สุดที่ตรงที่สุดที่ลัดที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราฝึก สติอยู่กับลมหายใจไม่ว่าเราจะนั่งทำอะไรก็ตามบางคนอาจจะทำกับข้าว สับมะละกอนะคะหรือว่าเด็ดผักล้างผักอย่างเงี้ยเราก็สามารถอยู่กับลมได้นะคะวิธีการลืมวิธีการละวิธีการดับวิธีการวางวิธีการปล่อยเนี่ย มันก็คืออานาปานสติ มันก็คืออานาปานสติซึ่งก็คือแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์นะคะทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันดับนะคะมันลืมหรือมันปล่อยมันวางเราก็สังเกตนะคะเราสังเกตเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในจิต แล้ว มันหายไป มันหลุดนะคะ เรื่องราวที่เคยทำให้เราหงุดหงิดหรือนึกถึงทีไรก็ ปี๊ดขึ้นมาโมโหขึ้นมาเนี่ยนะคะมันหายไปมันจะหลุดเวลามันหลุดมันจะรู้เองว่ามันหลุดนะแล้วมันก็จะหายไปนึกทีไรก็ไม่มานึกถึงก็ไม่มีอารมณ์ ร่วมไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์พยาบาทอาฆาตหรือ อคตินะคะมันจะหลุดออกไปเองมันจะเบานะคะเราก็จะสังเกตว่าอ๋อมันจะเบานะคะลองทำในลักษณะอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะ1เดือนก็สังเกตตัวเอง2เดือนก็สังเกตตัวเอง3เดือนก็สังเกตตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาที่มันระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เรานั่งเฉยๆมันก็จะเห็นนะคะกำลังสติเราเข้มแข็งมากพอเนี่ยเรานั่งเฉยๆเราก็จะเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นดับไป พอเรากำหนดสติ รู้อยู่กับลมหายใจอยู่ในวิหารธรรม มันจะมีความดับ ที่เขาเรียกว่า อาการของความดับเวทนาดับความไม่มีความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะมันจะไม่มีความรู้สึก นะ มันจะบางทีเราเห็นแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึก หรือบางทีเราได้ยินเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกนะหรือบางทีเราฟังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกในเรื่องของความโกรธความ มันไม่มีเวทนาเกิดขึ้นนะมันจะเป็นความดับที่ว่าง นะก็คืออุเบกขาเวทนาจริงๆเลยนะคะต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาอันนี้คือความดับทีนี้ความดับเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นะคะไม่ใช่ว่ามันจะไปดับตอนที่เราเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพ้นทุกข์นี่ความดับเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ต้องดับก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยการพ้นทุกข์ไม่ว่าเราจะพ้นทุกข์ในระดับไหนเนี่ยก็จะต้องเกิดขึ้น ในขณะที่เรามีชีวิตก่อนที่เราจะเสียชีวิตมันไม่ใช่ว่าตายแล้วค่อยไปดับไม่ใช่นะคะมันต้องดับก่อนตายนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากคุณผู้ฟังนะคะลองฝึกนะคะอานาปานสติเนี่ย คือเครื่องมือที่วิเศษที่สุด ที่พระพุทธองค์ท่านค้นพบแล้วเป็นแนวทางให้กับมนุษย์ทุกคนทุกชาติทุกเพศทุกวัย ที่สามารถฝึกได้เองนะคะโดยไม่ต้องไปยืมลมหายใจคนอื่นนะคะแล้วก็พ้นทุกข์ได้เองนะคะซึ่ง ลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีลมหายใจเนี่ย มันก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีโอกาสในการฝึกแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นอัตภาพที่สามารถ สะสมบุญนะด้วยการสร้างทานศีลภาวนานะคะเราก็จงใช้อัตภาพในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะสร้างสมเสบียงบุญหรือ ฝึกตนเพื่อให้เราพ้นทุกข์ให้ได้ในอัตภาพในภพนี้ในชาตินี้นะคะถ้าเกิดว่าเราไปรอในชาติต่อไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถมีอัตภาพเป็นมนุษย์ อย่างเช่นชาตินี้หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญญาจะไม่ประมาทนะคะคนที่มีปัญญาจะไม่ประมาทต่อ การฝึกตนเลยนะคะคนที่มีปัญญาจะหมั่นฝึกตนนะคะแล้วพัฒนาตนเองเพื่อให้ ตุจิตเนี่ย เข้าสู่ในระดับอริยะให้ได้ภายในภพนี้ชาตินี้ค่ะตรงนี้นะคะก็ขอฝากคุณผู้ฟังและเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนภัควานะคะแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่น้อยทำไว้ก็คือถ้าเข้าไปในเพจใน YouTube นะคะในหน้าหลักของ YouTube เนี่ยก็เข้าไปในตรงชุมชนนะคะน้อยก็จะโพสต์ในส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับการ แก้ไขตัวเองในเรื่องของการสร้างกรรมสร้างวิบากกรรมอะไรต่างๆนะคะก็จะพยายาม ใส่ข้อมูลไว้ตรงชุมชนนะคะลองเข้าไปในหน้าโฮมของ YouTube แล้วก็ไปกดตรงที่ชุมชนแล้วก็ลองไปอ่านดูนะคะอย่างเช่นการขอขมาพ่อแม่เนี่ยต้องขอขมาตอนที่มีชีวิตอยู่ถ้าเราขอขมาพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยกรรมนั้นมันจะเป็นโมฆะกรรมนะคะซึ่งกรรมที่ทำกับพ่อกับแม่เนี่ยเป็นกรรมหนักมากนะคะถ้าทำบุญก็บุญหนักถ้าทำกรรมก็กรรมหนักดังนั้นเมื่อเรา อยากจะแก้ไขตัวเองนะคะ ขอโทษพ่อกับแม่เนี่ยขอขมากรรมพ่อกับแม่เนี่ยต้องขอขมาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะก็ลองไปดู ในหัวข้อชุมชนเมื่อเรากดเข้าไปในหน้าโฮมของ YouTube ของนภัควานะคะมันจะมีคำว่าชุมชนก็ไปเปิดในคำว่าชุมชนดูนะก็จะใส่ขั้นตอนในเรื่องของการขอขมากรรมพ่อแม่นะคะพยายามทำปีละครั้งนะคะพยายามทำปีละครั้งเพราะว่าบางคนก็ มีความคิดน้อยอกน้อยใจพ่อแม่คิด เขาเรียกว่ามีอคติต่อพ่อแม่หรือคำพูดหรือการเถียงพ่อแม่หรือการนินทาพ่อแม่หรือการว่าให้พ่อแม่ตะคอกอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นกรรมทั้งหมดเลยนะคะกรรมเหล่านี้ทำให้เราไม่เจริญในหน้าที่การงานในชีวิตนะคะแล้วใครที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตกเนี่ยหรือว่าเสียอกเสียใจเนี่ยนะคะโอ้โหชีวิตเนี่ยขึ้นยากเลยนะคะน้อยเนี่ยเคยทำให้แม่เนี่ยน้ำตาตกเนี่ยโอ้โหแบบเสียใจมากเลยนะคะเนี่ยคือสิ่งที่พยายามทำบุญสร้างบุญเพื่อให้ เขาเรียกว่า ให้บุญเนี่ยสะสมมากขึ้นให้กรรมเนี่ยมันเจือจางลงนะคะแล้วชีวิตก็ประสบความสุขมีความสงบนะคะ ตอนที่แม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยน้อยก็ยังไม่ได้ขอขมากรรมแม่นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นกรรมที่เราต้องรับอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่มันก็ค่อยๆดีขึ้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะก็ใช้เวลามากมากมากเลยแหละค่ะประมาณเกือบ20 ปีเลยแหละนะคะมันถึง ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับเราทุ่มเทในการสร้างบุญแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับพ่อกับแม่ทุกวันทำทุกวันเลยนะคะอุทิศบุญกุศลให้ท่านทุกวันเลยนะคะแล้วก็รักษาศีล5นี่แหละ นะคะทานศีลภาวนาเนี่ยก็คือทำเต็มที่ในทุกๆวันนะคะมันก็เราก็สงบนะเราก็ปล่อยวางตรงนั้นได้นะคะแล้วก็เราก็สังเกตจิตใจเราสังเกตสิ่งแวดล้อมสังเกตการดำเนินชีวิตสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถ เขาเรียกว่า คาดการณ์ได้ว่าโอเคในส่วนนั้นน่ะ ในส่วนนี้บุญมันมากขึ้นในส่วนที่ทำให้รบเร้ารุ่มร้อนในจิตใจเรามันอ่อนลงจนมันหายไปหมดเนี่ยมันเจือจางนะในส่วนของกรรมนั้นมันเจือจางเราก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็พร้อมๆกับการฝึกตนนะคะในการดับในการวางในการปล่อยทุกอย่างที่มันเป็นสัญญามันเป็นสังขารวิญญาณมันเป็นนามขันธ์ที่มันฝังจำไว้ในอดีตนะเรา ก็พยายามให้บุญเนี่ยตรงเนี้ยมันกลบในส่วนที่เป็นความเร่าร้อนของกรรมแล้วก็เราก็เขาเรียกว่าอะไรปล่อยวางสัญญาเก่า ก็คือปล่อยวางความรู้สึกออกไปปล่อยวางอารมณ์ตรงนั้นออกไปปล่อยวางสัญญาความจำมั่นหมายอันเก่าออกไปเราก็ลืมนะเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในอดีตมันก็ถูกลืมไปเองโดยอัตโนมัติ มันก็ไม่มีอะไรนะคะตอนนี้มันก็ว่างนะแล้วก็สงบแล้วก็ มีความเขาเรียกว่า มันสงบสุขลึกๆในใจนั่งอยู่เฉยๆนี่ก็สุขความสุขที่มันเกิดจากข้างในเนี่ยมันสุขจริงๆค่ะไม่ต้องใช้ ทรัพย์สินเงินทองเลยนะคะจิตใจเราสงบสุขจิตใจสบายเนี่ยคือที่สุดของชีวิตแล้วนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตาม กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ